สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาไปทำมะระผัดไข่เมนูง่ายๆค่ะ มะระค่ะเราก็นำมาหั่นแช่ด้วยน้ำเกลือประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นเรานำไปล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ บีบหน่อยๆให้รสขมออก เราก็จะมีไข่กระเทียมสับ เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลทรายค่ะ ส่วนเครื่องปรุงป้ามิตรผสมไว้เลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ น้ำมันร้อนเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวก่อนค่ะ กระเทียมเริ่มเหลืองเหลืองเราก็จะเอาไข่ค่ะ ตอกไข่ลงไป2ใบพอไข่เริ่มสุกนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากับกระเทียมไปก่อนค่ะ พอผัดไข่ให้เข้ากับกระเทียมดีแล้วต่อไปนำมะระใส่ลงไปค่ะใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลนะคะ น้ำมันหอย 1ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 1ช้อนชา น้ำปลา 1ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปถ้ามะระยังไม่นิ่มนะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยก็พอนะคะ ผัดต่อไปสักพักก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตักขึ้นใส่จานเลยค่ะ ป้ามิตรเขาฝาก เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ามิตรทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ป้ามิตรหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจป้ามิตรนะคะ สวัสดีค่ะ